ครับพี่น้อง พบพ้อกับช่องฟลุ๊ค ขวัญใจ ลำเพลิน OFFlCAL เฮาย่างมาได้เกือบฮอดแล้ว
สวัสดีค่ะ ถึงแล้ว
ถึงแล้วติ นี่เหรอ
ไม่ใช่ อันนี้ยังเป็นสวนเล็กๆอยู่
อ๋อ ส่วนเล็กๆของปราสาท
ส่วนที่ใหญ่ก็คือส่วนปัจจุบันก็คืออยู่ข้างหน้า
โอ้ย เบิ่งแท็กซี่ <laughs> ฮอดปราสาทแล้วเห็นแท็กซี่
เขาหลอก
โอ๊ย เนี่ยฮอดตา
แล้วค่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยว จับกล้องดีๆกัน พี่น้องเบิ่งพุ้น อันนั้นมันอ่านว่าอะไรอ่ะ
โบราณสถาน
โบราณ
ฤาษี
อ๋อ
ตรงนี้คือกุฏิฤาษี
กุฏิฤาษีตรงนี้
ใหญ่อยู่นะ ก็เท่าบ้านหลังนึงอ่ะ
เออ เฮ้ย คือมาเวิร์กแท้วะ โบราณสถาน อุ้ย ทำไมขนลุกแปลก
ๆ จะบอกว่าศักดิ์สิทธิ์มาก
อีหลี ย่างมาพี้ขนลุก
ก็มันของจริงไง
อุ้ย แหละ บ่ธรรมดาเด้นี่บ่อนนี้
ฉันเคยมาแล้วฉันรู้
ไป ย่างต่อ
ข้างหน้าเห็นไหม เห็นยัง
เห็นแล้วข้างหน้านั่นนะ
แต่ว่าปราสาทอยู่ไหน
แบตก็สิเบิดเด้อ เดี๋ยวยังบ่ทันได้หยิบพาวเวอร์แบงค์ในกระเป๋าออกมาชาร์จอยู่
จะหมดแล้วเหมือนกัน เหลือ 4% เนี่ย
สู้ชีวิต ไม่เป็นไร แต่สามารถชาร์จกับถ่ายไปได้ด้วย
ฮอดแล้ว ฮอดแล้ว ฮอดแล้ว
ไปฟ้าวย่างเฮา อย่าสุรุ่ยสุร่าย อุ้ย มะขามเทศน่ากินน่ะ ดกมากเลยอ่ะ
หวานฝาดหรือเปล่าวะ
ไม่ฝาด แนวนี้หวาน เฮ้ย เต็มต้นอันเนี้ยเลยอ่ะ
ชิมไหม
อยากชิมอยู่ บ่มีไม้สอย เอาอีแหละ <laughs> สดลวดแฮงว่ะ ฉันแค่จ่มซื่อๆ อีนางนี่ลัด โอ้ย ลัดลวงใส่เลยว่ะ
อ้อ อ้อ อ้อ
ฮะ อีหยัง
มันเกาะหัว
โอ้ย
เฮ้ย อยากได้ข้างบนนู่นน่ะ
มานี่สิหยิบให้
ไม่ใช่นู่นน่ะ
โอ้ ข้างบนไกลโพด ไป ไปเถอะ
อ่ะ ได้แล้ว
เราอย่ามาสนละวนกับของ
เอา
ฮะ เอามาซิมเบิ่งหน่วยหนึ่ง
ผมทำผมมาพังละ ฝาดปะ
หืม
ฝาดปะ
ฝาด
ว่าแล้ว บอกแล้วว่ามันฝาด ฝาดออกหวานนิดนึง
แม่น เฮ้ยทางผุนเขาตกเบ็ด
เออแต่ว่า พ่อดนบอกว่าแกมาตกปลานะแต่ว่าไปไหนตรงไหนไม่รู้
จักเราบุ ไปยังออกก่อนเลยเอ้ยต่ำจึกแบบนี้อะไร
นึกว่ามีคนโทรมา
โอ้ย
ไม่มีอะไรกูตด
โอ้ย ทางลำบากลำบากหยอดกินตดอีก
ไม่มีกิน
ถึงแล้ว
แต่ว่าไม่ได้ฝาดมากถือว่ากินได้นะ
กินได้อยู่ จะกินโลดบ่เวิร์กวะ เนี่ย
มันเป็นอย่างนี้
วนมาล่อหน้าล่อตา 2-3 รอบแล้ว
ไม่เป็นไรถึงแล้ว ไม่ต้องการแล้ว ไม่ต้องการน้ำบ่มีหรอก
บอ ประมาณว่ามาเยอะยี่ยี่อยู่นี่เว้ยอยู่นี่เสีย ตอนโทรหาแท็กซี่เด้อบอกว่าอยู่ในตัวเมือง ว่าสั้น บัดพ่อมานี่เต็มมายะ หรือว่าเขาไม่ได้อยู่ในเครือเดียวกัน
น่าจะไม่อยู่ไม่ได้อยู่ใน
ฟังผลบ่มีประสาทเนาะ ใช่เหรอทำไมมันอยู่ในเมืองเลยอ่ะ
ใช่ แต่ว่าตรงนี้ ยังไม่ฮอต ยังไม่ฮอต
ยังไม่ฮอดปวดแขนเหรอ ถือโทรศัพท์
ยังไม่ฮอตเท่าไหร่ แต่เราจะเดิน อันนี้เลี้ยวขวา แล้วก็ถึงเลย
ไม่เลี้ยวนะเห็นในนี้ตรงอย่างเดียวนะ
เดี๋ยว เนี่ย
ติ อ่ะไป คนท้องถิ่นนำทาง
ตอนนี้ยังไม่ฮอต ยังไม่ฮอต
พี่น้องเห็นผมดำอย่าติเด้อ
ดำอยู่แล้ว
MV
สู้ๆ เพื่อเพลงของตัวเองและเพื่อ FC ทุกคนนะคะ เพื่อพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่คอยสนับสนุนและให้กำลังใจพวกเราสองคน เราจะมอบเพลงนี้ เราลงทุน
<laughs> ฮอน
เพื่อพ่อแม่แม่นะคะเพราะว่า ถ้าเรามีจิตใจตั้งใจที่จะมีเพลงเป็นเพลงของตัวเองแล้วก็ต้อง นี่แหละ
เออถ้าดังขึ้นมาเดี๋ยวเอาเพลงนี้ขึ้นเตยได้ลูก
เอาคำว่าเดี้ยงๆออกได้ไหม
ใจมันเดียงเดี๋ยวเดี๋ยวละเดี๋ยวเดี๋ยวเดียงเดียงได้สนุกท่อนเนี้ย
เฮ้ยมาทัศนศึกษากันหรือเปล่าวันนี้ วัด
มีติ
อย่าบอกนะ <laughs>
ทัวร์จีน <laughs>
อันนี้ยังไม่ถึงอันนี้
โอ้ยใกล้ถึงแล้ว
ยังเป็นอันนี้อยู่
ขับต่อไปยังถนนจอมสุดาเสด็จ
เอิดยังมามีผู้สิขออยู่
ป่าบ่ไงเด้อป่าบ่ไงเด้อป่าบ่ไง
สามารถเดินตรงไปเลยได้ไหม
ไม่ได้
ได้เดินไปเหอะขอร้อง
ไม่ได้ไม่ได้
แล้วเขาสิมีบันไดไว้เฮ็ดอิหยัง ขวาไม่ใช่เหรอ
เลี้ยวขวา ถือรถไป
บ่มีขามเลย
ป่าบ่ไงเด้อป่าบ่ไงเด้อป่าบ่ไง
เนี่ยข้ามสนามหญ้าไปเนี่ยได้บ่ขอร้อง
ประตูชัยเมืองพิมาย
เฮ้ยนั่นไงนั่นเห็นหัวปราสาทแล้วไปข้ามไปนี่แหละ
เฮ้ยมันตื่นเต้นอะ ตื่นเต้นไง
ตื่นเต้นสิหัวแต่เคยมาพุ่นหัวปราสาททั้งพุ่นไกลๆพุ่นพี่น้อง
ใช่ถึงแล้วตอนนี้เราอยู่ที่เอ้ยเราเป็นไกด์เราเป็นไกด์นำทางเราอยู่ที่ประตูเมืองพิมายด้านทิศใต้ของประตูชัยนะคะ
ฟ้าวเถาะขอร้องฮ้อน
ไม่เราจะแบบให้ความรู้ไง
ถ่ายตรงนี้เลยได้ไหมขอร้อง
ยังไปถ่ายข้างหน้านู่น อยู่บอกน้ำมีทัศนศึกษา
โอ้ยอย่าทัศนศึกษาเถอะ เนี่ยตรงประตูนี้สวยอ่ะขอร้อง
ดูต้นนี้สิ
ต้น100 ปี
ตรงนู้นสวยกว่าเยอะ
เดี๋ยวขอแวะโฮมเอาพระแวงออกมาชาร์จก่อน มันสีดับ แค่ครับพี่น้องเดี๋ยว อันไทย ตอนเข้าไปข้างในนะครับตรงนี้ยังเป็นประตูด้านหน้าอยู่นะครับพี่น้อง
ใช่ ข้างในก็จะถึงเป็น ปราสาทเป็นตัวของปราสาทพิมาย
แมนอุ้ย
เร็วๆ
บ่ไกลเกินฝันโอเคพี่น้องเดี๋ยวผมลงก่อนนะครับคลิปนี้เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ